เอายังเอาเลยไหม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คนเดียวใช่คนเดียวคนละสิบนาที
ไม่รู้เลย สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่ะ โอมจ๋า
ครับ
วันนี้มาร่วมงานกับช้าง ColdBrewCoolClub คลับอ่ะเป็นไงบ้างกับงาน
ใช่ครับผม TheNewExperienceofChill ครับวันนี้ก็วันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆครับ
อ่า
เพราะว่าอันนี้คือเป็นงานที่ผมได้ไปนั่งล่องเรือใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
ผมยังไม่เคยเลยอ่ะ
อ่ะเหรอจริงเหรอ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
ไม่เคยล่องเรือเลยเหรอโอมเออ
ใช่ไม่แบบถ้าเจ้าพระยาแล้วแบบดินเนอร์อย่างเงี้ยไม่เคยเลย
อ่าฮะ
ใช่ครับ
เป็นไงฮะกับการได้มาร่วมงานกับทางช้าง ColdBrewCoolClub
ดีใจมากๆครับ ก็ขอบคุณทางช้างมากๆนะครับ ที่ให้โอกาสผมตั้งแต่ตอนที่ให้ผมไปสนามบุรีรัมย์แล้วใช่ครับผม
อ่า อ๋อพูดถึงสนามบุรีรัมย์ก็ตอนนี้เริ่มมาแข่งเรื่องแข่งรถ
ยังไม่เชิงครับ ยังไม่เชิง
อ่าฮะ อ่ะทำไมเรามีความสนใจในเรื่องกีฬาแบบนี้อ่ะโอ้กีฬาความเร็ว
คือ ผมอะหลังจากที่ผมไปกระโดดร่มมา ผมแค่รู้สึกว่าผมอยากทำอะไรที่
อ่า
ที่ผมเคยกลัว
อ่า
ให้มันกล้ากล้าก้าวข้ามผ่านไว้ได้ เพราะว่าตอนตอนนั้นตอนนั้นคือ ผมก็ไม่กล้าโดดร่มเพราะมีความกลัวความสูงเนี่ยพอมันกล้าทำแล้วแบบเฮ้ยมอไซค์อะเราไม่เอาเลยอะแต่พอแบบเราได้โดดร่มมาแล้วเราแค่รู้สึกว่า
อ่า
อืม สิ่งนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เราน่าลองทำดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันไปเป็นทัชใจเลยคือพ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 อผ่านตรงนั้นเรามีความกล้ามากขึ้นในการที่จะจะจะทดลอง
ใช่ แล้วก็สิ่งที่ touch ใจกว่าที่ทำให้ตอนแรกคือแค่อยากขี่บิ๊กไบค์
อ่า
แต่สิ่งที่ทำให้ touch ใจชัด
เออครับ
<laughs> สิ่งที่ทำให้ touch ใจกว่าคือตอนที่ไปสนามอะครับแล้วเจอน้องอายุประมาณสิบขวบแล้วเขาก็เทเข่าลงพื้นได้
อืม
ก
เออ็
เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมน้องโหดมากเลยอ่ะเป็นแรงบันดาลใจให้เราที่เราจะแบบ
เออ
เฮ้ยเราต้องทำได้อะไรอย่างเงี้ย
เออแต่มันก็มันก็เป็นกีฬาชนิดหนึ่งกีฬาแข่งรถเดี๋ยวนี้คนก็จะมันนิยมกันมาแข่งความเร็วกันมากขึ้นเลยไง
ใช่ครับ ใช่ครับก็อย่างล่าสุดก็คนไทยก็ได้
เออ
MotoGP ขึ้นโพเดียม
เออแสดงว่าเราก็ติดตามอยู่
ที่บุรีรัมย์ ใช่ครับ ได้ครับ
แสดงว่าเราก็ติดตามอยู่กีฬาแข่งรถ
ใช่ครับ
มอเตอร์ไซค์มาดู
ใช่ครับ ครับผม
อ่า
เอ่อจุดเริ่มต้นก็คือไม่มีอะไรเลยครับ เลื่อน ไอ จี แล้วก็เห็น Reels อันหนึง
เออ
ที่เป็นคนใส่ชุดดำขี่รถสีดำเท่ๆ อยากถ่ายวิดีโอแค่นั้นเลย
เออ เออก็เลยซื้อมอเตอร์ไซค์เลย
จุดเริ่มต้นแค่นั้นเลยครับ
แสดงว่าคิดไม่นาน
คิดใช่ครับคิดไม่นานตอนนั้นอ่ะตอนนั้นอ่ะคือถ่าย
เออ
Wednesday Club
อ่า
เออ
กับพี่นานิ
จ้ะ
อ่า
ขอพูดชื่อเลย
เออ
เออ
<laughs> แล้วพี่นานิตอนที่เล่น เอฟ โฟร์ แกก็เป็นแบบเหมือน character เป็นมอไซค์
อ่า
แล้วเขาก็เหมือนเขาชอบด้านนี้เขาก็เลยเหมือนว่าเออให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เรื่องราคงราคาเราหนักใจบ้างไหมตอนนั้น
ก็จริง ๆ ถามว่าถ้าถ้าเป็นสิ่งที่เรารักเราก็สู้นะ
อ่าก็คือแบบว่าพร้อม
ใช่ใช่ใช่แต่แต่ไม่ได้หนักมากขนาดแบบเวอร์ครับผม
อ่าราคาไม่เวอร์
ไม่เวอร์ครับไม่เวอร์ครับ
จริงได้ทดลองเอาลงสนามบ้างยังเอา
ลงไปแล้วครับ
เออเป็นไงฮะ
ดีครับ
เออ
<laughs> แบบว่าคู่คืนนะเออ
ลงไปแล้วครับใช่ใช่อะถ้าเอาตรงๆเลยล่าสุดก็เพิ่งลงข้างทางไป
เออเอาจริงเหรอเออเรากลัวไหมเรานักเราเป็นนักแสดง
ใช่จริง คือเรามี safety เราใส่ safety ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้ว
อะไรอ่า
แต่ว่าเราไม่เป็นอะไร
อ่า อ่า
ใช่ใช่ใช่แต่ว่ารถก็แฮนด์หัก
เออ
พอ
ใช่มีคนถามอยู่ทำไมแฮนด์หักครับลง
เหรอ เออ
พอพอ test แล้วอยากปรับตรงไหนไหมล่ะอยากแต่งปรับ
ข้างทางไป อะไรนะครับ มันต้องทำขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะว่าอย่างอย่างแบบล่าสุดพอไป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 ลองขี่ในสนามมา
อ่า เออเราขี่เออขี่
สายเบรกก็ต้องเปลี่ยนเป็นสายถัก เพราะว่าอันเดิมมันกลัวจะใช้ไม่พออะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ใช่
นี่ที่บ้านห่วงไหมโอเอาจริงๆ
ห่วงห่วงมากๆ
เออนั่นน่ะสิ
แต่ว่าเหมือนเราอ่ะ คือผมก็พยายามอธิบายให้คุณพ่อคุณแม่ฟังว่าเฮ้ยเราไม่ได้แบบ มาแบบขี่เร็วอะไรนะเราไปขี่ในสนามเรามี safety ครบแล้วก็เวลาบางที่ผมไปสนามอะผมเอาพ่อผมไปด้วยเลยนะ
เออใช่ เออ
ให้ป๊าป๊าไปดูเลย
เออ
แล้วก็นั่นแหละล้มโชว์
<laughs>
ใช่ครับแต่แต่ว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เรื่อยๆแต่ว่าถ้าเรา safety พร้อมแล้วมีสติเราก็จะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ครับ
หาโค้ชหาโค้ชมาสอนจริงๆจังๆเลยไม่แบบว่าเอาเป็นนักแข่งเอานักแข่งเลย
จริงๆครับ ก็อย่างล่าสุดได้ไปเจอนักแข่งมา
อ่าฮะ
ใช่ครับผมก็นั่นแหละครับพออายุเท่ากันก็คุยกันเป็นเพื่อนได้แล้วก็นั่นแหละเขาก็โค้ชโค้ชผมเต็มที่เลย
จริงๆพอเล่นแบบนี้แล้วมันมีฝันแบบคิดถึงอยากจริงจังแบบว่าทีมชาติเอออะไรอย่างเงี้
เออก็ ยัง
ไม่คงไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่แต่ก็อยากอยากลองแข่งอยากลองเก็บประสบการณ์ดูว่าเอ้ยการที่เราไปอยู่ในสนามแข่งเป็นยังไง
ย อ่า
feeling ของการที่เราจริงจังกับสายเนี้ยเป็นยังไงแต่อาจจะไม่ได้ถือถึงขั้นแบบ
เออจริงจังเนาะเออ
ใช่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 ครับ
ตอนนี้อุปกรณ์ที่ใช้อยู่เขาเรียกรุ่นอะไรซีซีไหนอะไรยังไง
อ่าตอนนี้ขับ อาร์ หก อยู่ครับหกร้อยซีซีครับ
ซีซี
ใช่ครับ
ความความรู้สึกของการที่แบบได้บิดได้อยู่ในสนามโอมันเป็นยังไง
มันฟินมากเลยครับพี่มีความสุขมากเลย
<laughs> มันเป็นยังไงอธิบายให้พวกพี่ฟังหน่อย
มันฟินมากเลยอ่ะมัน
ลมปะทะหน้ายังไง
มันไปกับความเร็วนะ
ใช่ มันมันเป็นความเร็วแต่คืออย่างน้อยๆผมจะรู้สึกอย่างหนึ่งว่าเรา safety
อ่า
ไม่มีใครมาปาดไม่มีใครอ่ามีแหละแบบคนที่ขับด้วยกันแต่ไม่มีอะไรที่แบบคือทุกอย่างเราจะสามารถ control ได้ด้วยได้ด้วยสายตาเราด้วยสติเรา
ครับ
นึกออกไหมฮะใช่ใช่ประมาณนั้นนะครับแต่ว่า
เออ
feeling มันดีมากเลยครับ
อ่า
เออ
มันไม่เหมือนขับรถเลยนะจริงๆทำ
หลงไหลจริงๆแหละ
<laughs> เออทำไมเราเริ่มลงไหลแล้วเริ่มลง
ไมคุณ
เออ
ไหลจริงๆแล้ว
ใช่แล้วแฟนคลับบอกว่าเนี่ยโอมมาว่างๆเดี๋ยวแบบมีเวลามีรวมพลมาเล่าให้ฟังหน่อยแล้วผมว่าเนี่ยนิทานก่อนนอนเลยอ่ะ
เออ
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 ใช่ครับ
แล้วเกิดแฟนคลับ
ก็ถ้ามีโอกาสครับผมใช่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 อยากอยู่ครับอยากอยู่เร็วๆนี้ก็คิดอยู่ครับ
อ่ะจากจากจะเป็นนักแข่งท่านหนึ่งแล้ว
เอ่อนิดนึงก็ได้ครับ
เป็นนักแข่งแล้วจะเป็นดาราอยู่ไหมจะจะเล่นละคร
เอาดีกว่า
อันอันอันนี้ขอเป็นงานหลัก
ไหม
แล้วตอนนี้โอมแบ่งเวลายังไงคะในการแบบหางานแล้วก็
ก็ถ้าเอาจริงๆเลยนะครับเรื่องแบ่งเวลาก็เป็นปัญหาสำหรับผมประมาณหนึ่งเหมือนกันสมมติว่าวันนี้ผมทำงานแล้วพรุ่งนี้ผมว่างผมไปขี่รถนะ
อ่า
แล้วมันก็ยมมันก็เหนื่อยมันก็โทรม
อ่าเออ เออ
แล้วก็นั่นแหละก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าทุกอย่างไม่ว่าจะหาวิธีทำไงได้ให้หลับให้หลับเร็วขึ้นแล้วก็ทาครีมให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่สุดท้ายก็
เออ
ตัว
มันมันมัน balance ยากจริงๆครับ
อ่า
เพราะว่าพอพอเราหลงไหลไปอ่ะเราเหมือนเราทุ่มทุกอย่างลงไปกับมันเหมือนกันแต่เราไม่ทิ้งงานเราต้องมาทำงานตรงเวลาอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
อ่า
คือรับผิดชอบทั้งสองอย่าง
ใช่ครับผมแต่ก็ก็เป็นความท้าทายเราดีเพราะว่าจากที่เราแบบเคยมีเวลาว่างชิลๆมันก็กลายเป็นว่าไม่ชิลแล้ว
อ่า
เราต้องเอ่อ
เรามีเป้าหมายใหม่ละ
ใช่มีมีเป้าหมายใหม่แล้วเราต้องเหมือน active ขึ้นครับ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขับขี่ปลอด